สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศไอซ์แลนด์ แดนน้ำแข็งขั้วโลกเหนือค่ะ ตอนนี้ว่ายืนอยู่ตรงถนนนะคะ ที่เขาทำคันดินนะคะทำคันดินกั้นฝั่งนะคะ เพราะว่าเขากลัวลาวามันจะไหลมาในเขตโรงไฟฟ้านะคะ โรงไฟฟ้าอยู่ทางนี้นะคะ นี่ที่มีควันควันนี่เป็นโรงไฟฟ้านะคะ แล้วตรงที่ว่ายืนนี่กลิ่นนะคะ กลิ่นมันแรงมากๆ กลิ่น กลิ่นกำมะถันนะคะ กลิ่นกำมะถันมันก็จะเหม็นนะคะ ที่ว่ายืนอยู่นี้เหม็นนะคะ เหม็นควัน เหม็นกลิ่นกำมะถัน แล้วน้ำนะคะ น้ำตรงนี้เป็นน้ำที่สีฟ้านะคะ เป็นน้ำสีฟ้าที่มันผลพลอยได้จากโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าตรงนี้มันจะมีน้ำร้อนด้วยนะคะ เขาทำน้ำร้อนด้วย เนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ บ่อน้ำร้อน สีฟ้า เป็นน้ำแร่ นี่ค่ะ แล้วก็มีคน มีคนหนึ่งนะคะ ลูกเจ้านายเก่าของไอ้ว่านะคะ ลูกเจ้านายเก่าของไอ้ว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ เขามา เขามาซื้อน้ำตรงเนี้ยนะคะ น้ำมาตรงจากควันเนี่ย น้ำจากท่อบำบัดนะคะ จากที่น้ำที่เขาไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ มันจะมีบ่อน้ำ เขาเรียกว่าบ่อพักน้ำเสียก่อนที่เขาจะบำบัดไปสู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้นักวิทยาศาสตร์น่ะ นักวิทยาศาสตร์เป็น เป็นลูกสาวของเจ้านายว่านะคะ ก็เป็นเพื่อนนายว่านี่แหละนะคะ แต่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาซื้อน้ำนะคะ เอาไปสกัดนะคะ เขาใช้น้ำที่โรงงานไฟฟ้าไม่ใช้นะคะ ก่อนทิ้งนะคะ เขาใช้น้ำที่ไม่มีประโยชน์แล้วนะคะ น้ำที่จะทิ้ง เอาไปสกัดนะคะ เอาไปสกัดแร่ เขาเรียกว่าไปสกัดแร่ธรรมชาติอ่ะ มันจะมีสาร สารที่ ที่มาช่วยในเรื่องของประเทืองผิวนะคะ นางเอาสารใน ในน้ำที่เขาจะทิ้งเนี่ย ไปสกัดแล้วก็ไปใส่ครีมบำรุงผิวนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในน้ำดื่มนะคะ เป็นน้ำดื่มชื่อจอร์จซิลิก้าอะไรนี่แหละสักอย่างบริษัทมันนะคะ แอลก็จำชื่อบริษัทเขาไม่ได้นะคะ แต่เขาชื่อ เขาชื่อซิลิก้าป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่เลยค่ะ เขามาเอาน้ำจากตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็ใช้สารสกัดทางวิทยาศาสตร์ที่จะไปเปลี่ยนน้ำเสียให้เป็นน้ำดี แล้วก็ขายเป็นเครื่องดื่ม ส่วนหนึ่งก็เอาไปผลิตครีมนะคะ ครีม ครีมเขาเรียกอะไรนะ ครีมสกินแคร์ค่ะ นี่ค่ะ นักวิทยาศาสตร์นะคะ เขาเป็นคนคิดค้นนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทแล้วก็ทำ ตอนนี้ก็ขาย นางขายไปในทั่วประเทศไอซ์แลนด์นะคะ แล้วก็คิดว่าน่า น่าจะส่งออกไปในแถบแถบยุโรปเนี่ยไม่กี่ประเทศหรอก ถือว่าบริษัทแบบมี มีลูกค้าเยอะนะคะ แล้วก็กิจการดีดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ น้ำที่จะทิ้งนะคะ เขาเรียนมาเนาะเขาก็ใช้วิทยาการวิทยาศาสตร์ วิชาความรู้ที่เรียนมานะคะ เอาน้ำเสียไปเป็นเงินนะคะ ผลิตเป็นเงินได้ เก่งนะคะ เขาเป็นคนเก่งมากเลย เขาเป็น เขาเป็นเอ่อแขกนะคะ เขาเป็นคนอาหรับ พ่อแม่เป็นอาหรับ แล้วก็อพยพย้ายครอบครัวมาอยู่ตั้งแต่เขายังเด็กๆนะคะ แล้วเขาก็ใช้ความรู้ที่ร่ำเรียนที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ มาทำการค้าในประเทศไอซ์แลนด์เขาเก่งมากนะคะ นักวิทยาศาสตร์ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้นะคะเป็นสถานที่ ที่บ่อบ่อน้ำแร่นะคะ ตึกตรงนี้นะคะ มีบ่อน้ำแร่ มีร้านกาแฟ มีโรงแรม ส่วนทางคันดินตรงนี้เป็นคันดินอันใหม่นะคะ แต่ว่ายืนอยู่ริมถนนนะคะ รถมันก็จะวิ่งไปวิ่งมา อันนี้เป็นคันดินใหม่นะคะ ที่เขาทำไว้เพื่อปกป้อง ปกป้องในฝั่งทางนี้นะคะ ปกป้องภูเขาไฟระเบิดลาวา มันจะไหลมาฝั่งทางนี้นะคะนี่เขากั้นคันดินเอาไว้ ส่วนอันนี้นะคะ ที่เห็นเห็นนี่เป็นหญ้ามอสนะคะนี่ มอสพันปี นี่ค่ะ อันนี้นะคะนี่ คันดินนะคะ เหมือนเป็นประตูเข้าสู่ เข้าสู่เขาเรียกว่า BlueLagoon นะคะ ประตูคันดินเข้าสู่ BlueLagoon เข้าสู่บ่อน้ำแร่แต่ว่าจะข้ามถนนนะคะ ก่อนที่รถจะมา นี่ค่ะ ภูเขาไฟอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ภูเขาไฟอยู่ฝั่งทางนู้น อากาศดีมากนะคะ แดดส่อง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นลาวาเก่านะคะ เขตนี้เป็นลาวาเก่า คันดินอันนี้นะคะ คันดินนี่เนี่ย สุดลูกหูลูกตาเนี่ยนะคะ จากจากภูเขาไฟ เอ้ย จากภูเขาทางนู้นนะคะ ภูเขาไฟอยู่ทางนู้น คันดินนะคะ เห็นคันดินนะคะ กั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คันดินเหมือนสร้างภูเขาลูกหนึ่งเลยนะคะนี่ แล้วก็มานี่ คันดินมานี่ ยาวมานี่นะคะ ยาวมา ยาวมา ยาวมาเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ปล่อยถนนไว้นิดเดียวให้รถวิ่งผ่าน แล้วก็มาคันดินฝั่งทางนี้นะคะ สร้างคันดินเพื่อปกป้องโรงงานไฟฟ้า นี่ค่ะ ทำคันดินป้องกันลาวาที่มันจะไหลเข้ามาในโรงไฟฟ้า ไหลเข้ามาในบ่อน้ำแร่ ไหลเข้ามาในโรงแรม ในร้านอาหาร ในร้านกาแฟนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ใครๆที่เขามาเที่ยวประเทศไอซ์แลนด์นะคะ จะต้องมาที่นี่นะคะ ที่ BlueLagoon นะคะ มาแช่น้ำ มาแช่น้ำร้อน มาแช่น้ำแร่ นี่ค่ะ ดูค่ะ อากาศดีมากเราก็จะได้รูปภาพที่ชัดเจนนะคะ ดูนะคะ วันนี้ว่าจะไม่เข้าไปข้างในไอ้บ่อน้ำแร่นะคะ เพราะว่าคนเยอะ คนเยอะมากแล้วก็เราต้องรอคิวนานนะคะ ขี้เกียจเป็นรอคิวนะคะ มาหลายรอบแล้วแหละ ไม่เป็นไรหรอกรอบนี้ก็ไม่ต้องเข้าไปแช่น้ำนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ เมื่อกี้เข้าไปดูแล้วนะคะแต่ว่าเข้าไปดูแล้วที่ลานจอดรถนี่รถทัวร์เต็มเลย แสดงว่าคนเต็มสระนะคะ แม้ว่าก็ไม่มีมานะที่จะต้องไปต่อแถว ไปยืนอาบน้ำไปยืนลงสระนะคะ ไม่มีไม่มีอารมณ์ที่จะไปยืนรอขนาดนั้นนะคะ นี่ค่ะ เรามายืนแค่ดูรอบๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้นะคะ พาเพื่อนๆมาเที่ยวได้หลายที่เลย นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ